ในส่วนของ dimsum นะฮะ All you can eat เรามีทั้งหมดอยู่สิบสองรายการของนึ่งนะครับนะฮะก็จะเป็นของนึ่งนะครับแล้วก็สามรายการของทอดนะครับจะมีเกี๊ยวหมูทอดขนมผักกาดแล้วก็กุ้ยช่ายทอดนะครับ dimsum ของเรานะฮะก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหลอดนะฮะซึ่งก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยเส้นก๋วยเตี๋ยวเราทำเองนะครับ นะฮะแล้วก็ยังมีฮะเก๋านะฮะฮะเก๋านี่ก็ กุ้งล้วนๆเลยนะครับในนี้ก็จะไม่มีส่วนผสมของหมูอะไรเลยนะครับ
Down to nothing. I was wrecked by you, torn apart and left in two. Felt like I had nothing left, but I'm back on my feet again, and I'm better than you.